ตัวเอามีดมาดิ วันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า
เฮ้ย
เอามีดมาเขี่ยดิ เอามีดมาเขี่ย เห็ดกำลังออกเลยอะ
เอาไม่เอาอะไรแซะแล้วเหรอ
ก็บอกให้ไปเอามีดมา วันนี้เรามาหาอีกที่หนึ่งนะคะ เห็ดดอกไม่ค่อยใหญ่ค่ะ แต่ก็พอได้อยู่ แต่เห็ดเหลืองเจอดอกเล็กมากไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่เห็ดขาวนี่พอดีพอดี วันนี้เรามาสายหน่อยดอกก็เลยจะบานเยอะ ถ้าอยากได้ตุมๆต้องมาเช้าๆค่ะ นี่เป็นเห็ดที่เราได้วันนี้นะคะ